ซึ่งวันนี้นะคะพี่เต้จะมาเล่าถึงผู้ติดเชื้อระยะเฉียบพลันนะคะในตอนนี้ก็เป็นเกี่ยวกับนักศึกษาที่ใช้ชีวิตในสถานประกอบการซาวน่า ก็อย่างที่บอกไปก่อนเลยว่ารูปภาพที่เอามาใช้เป็นแค่ภาพประกอบจาก ซีรีส์ต่างๆนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็เอามาใช้ประกอบเพื่อสะดวกในการเล่าเรื่องนะคะแต่ว่าไม่ได้เชื่อมโยงอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวที่พี่เต้เอามาเล่าให้ฟังแล้วก็ชื่อที่ใช้ก็เป็นนามสมมุติขึ้นทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าดราม่านะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะทำให้เกิดปัญหาได้น้องสตั๊ดเนี่ย บอกเลยว่าเป็นเด็กที่หล่อ หล่อเลยนะ คูดแบบตัวลีนนะครับบุคลิกภาพเนี่ยเป็นคนที่แบบผิวลีนนะคะเป็นผิวแบบว่าค่อนข้างขาวนิดนึงนะคะ ก็ดูดีอ่ะหน้าตาน่ารักแบบ คือ high class มากเป็นคนที่ซึ่ง พี่เต้อยากจะเล่าว่าน้องสตั๊ดเนี่ยนะคนนี้นะเป็นผู้ติดเชื้อระยะเฉียบพลันคนแรกของคลินิกสุขภาพเคลื่อนที่ คำว่าผู้ติดเชื้อระยะเฉียบพลันหมายถึงอะไรเดี๋ยวขอขยายความนิดนึงก็คือผู้ติดเชื้อระยะเฉียบพลันก็คือเป็นผู้ที่ เพิ่งไปรับเชื้อมาไม่เกิน30วันนะคะซึ่งบางครั้งเนี่ยตอนที่รับเชื้อเข้ามาใหม่ๆเนี่ยคนพวกนี้จะไม่มีอาการอะไรเลยอาจจะมีสัญญาณบางอย่างเท่านั้นเองเช่น เราเรียกว่าอาการ acute syndrome นะคะซึ่งอาการนี้ก็เคยมีวิดีโอบอกไปแล้วนะคะแต่เดี๋ยววันนี้ก็ขยายในนี้แล้วกันว่า อาการ acute syndrome เป็นอาการที่ของผู้ติดเชื้อระยะเฉียบพลันที่จะมีลักษณะดังกล่าวดังต่อไปนี้คือ 1 มีการไอ เจ็บคอนะคะเป็นไข้ลุมๆนะคะท้องร่วงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางครั้งเนี่ยไปกินยาลดไข้อะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าตัวเองเป็นไข้ธรรมดาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสัญญาณบางอย่างที่บอกให้เรารู้ว่าร่างกายนั้นเรารับเชื้อมาแล้วแต่รับเชื้อนั้นไม่เกิน30วันนะคะซึ่งกล้าบอกเลยว่าผู้ติดเชื้อระยะเฉียบพลันของเมืองไทยเราเนี่ยนะหรือกลุ่ม acute syndrome เนี่ย ของเราเหนือกว่าอเมริกา กว่าจะหาผู้ติดเชื้อระยะเฉียบพลันได้เนี่ยนะเขาบอกว่าต้องตรวจสุขภาพคนเนี่ย 20,000 คนนะเจอ1คนนะคะ ในอเมริกาเนี่ยนะคะแต่ในคลินิกสุขภาพเคลื่อนที่ที่พี่เต้ไปลงตามสถานประกอบการซาวน่าค่ะ เราตรวจ100คนแรกปั๊บเราเจอ1คนคุณลองคิดดูเนี่ยอัตราส่วนนั้นนะมหาศาลแค่ไหนนะคะซึ่งเราตรวจในช่วงเวลาของเราสถานประกอบการซาวน่าที่เปิดให้บริการช่วงระหว่าง 5 โมงเย็นถึงแค่ 4 ทุ่ม ยังเป็นช่วงจิบๆมากนะเพราะจริงๆแล้วสถานประกอบการซาวน่าเกย์ที่ไทยเนี่ยเปิดเป็นถึงเช้าด้วยนะแต่กลุ่ม population ที่เราเจอเนี่ยเป็นกลุ่มที่เรียกว่าอาจจะยังไม่พีคจริงๆก็ได้นะฮะหัวหน้างานพี่เต้บอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยพี่อยากจะทำแล้วก็อยากจะมาถึงตอนช่วงดึกๆเลยแต่ทีมงานเขาก็ไม่ไหวกันเพราะอยู่กันตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มครึ่งเนี่ยก็เหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนั้นซึ่ง ตอนที่พี่เนี่ยไปลงพื้นที่นะคะตรวจสุขภาพ ก็พบ น้องสตรัทนะคะน้องสตรัทเนี่ยดูดีมากเลยแล้วพี่ก็ชวนเขาว่า น้องเนี่ยแบบว่าตรวจสุขภาพไหมแล้วเราก็แนะนำบริการต่างๆให้เขาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยสนใจที่จะมาตรวจสุขภาพกับเรา นะครับซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเขาไม่รู้สึกเลยว่าตัวเองมีความเสี่ยงมาก่อน พอหลังจากที่เราตรวจไปปั๊บเนี่ยหลังจากที่เราตรวจปั๊บเสร็จจากนั้นเราก็จะเอาน้ำยาไปไว้ในห้องแลบและเช้ามา เลือดทุกหยดก็จะถูกเข้าห้องแลบแล้วก็ทำการตรวจ1คือตรวจแบบทั่วไปนะคะเป็นการ confirm ผลนะคะหลังจากที่ตรวจในคลินิกสุขภาพเคลื่อนที่แล้วนะก็จะไปตรวจในแลบต่อซ้ำอีกทีนึงและเลือดทุกหยดนะคะก็จะเอาไปตรวจด้วยนวัตกรรม NAT อีกต่อหนึ่งนะคะเพื่อที่จะให้รู้ว่าคนนี้ติดเชื้อ ในระยะเฉียบพลันหรือเปล่านะคะปรากฏว่าน้องสตั๊ดเนี่ยพบว่าติดเชื้อไม่เกิน30วันซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการมาก คือพี่ถามว่า มันเป็นอะไรที่ตอนนั้นเนี่ยเมื่อประมาณ 7-8 ปีก่อนตอนปี55เนี่ยที่ทำกันปี ต้นปี55เนี่ยตื่นเต้นมากนะแล้วก็ในขณะเดียวกันนะแต่เรารู้ว่าน้องๆอ่ะเราตื่นเต้นเพราะว่าโอ้โห แค่100คนแล้วเจอ1คนเนี่ยเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยใน ศูนย์วิจัยโรคเอดส์แล้วก็ทีมงานของ Search เนี่ยกำลังศึกษาดูว่า ถ้าเกิดคนที่ติดเชื้อในระยะเฉียบพลันเนี่ยมีโอกาสที่จะหายไหมถ้าเรารู้ตัวก่อนแล้วเรารับยาต้านทันเนี่ยเชื้ออาจจะไม่แพร่กระจายไปตามเซลล์ต่างๆเนี่ยก็เป็นผลดีในการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับ ทางด้านการแพทย์นะคะในขณะเดียวกันเนี่ย ตัวน้องเองเนี่ยเขาก็รู้สึกแบบว่าช็อก เพราะเขาไม่เคยคิดเลยว่าตัวเขาเองจะติดเชื้อ HIV มาก่อน พี่เต็กบอกกับเขาอยู่แล้วว่าทุกคนที่เข้ามารับบริการที่คลินิกสุขภาพเคลื่อนที่เวลาเราไปตามสถานประกอบการเนี่ยเราจะบอกว่าถ้าสมมุติว่า มีคนโทรศัพท์ไปหาเนี่ยให้รับสายนะเพราะว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าติดเชื้อในระยะเฉียบพลันเราก็จะโทรไปบอกซึ่งการที่เราโทรไปบอกเขาเนี่ยเพราะตอนแรกเนี่ยผลที่มันออกมาคือมันเป็นลบนะคะเพราะเราตรวจแบบว่า rapid test คือตรวจในซาวน่าเลยหน้างานเลยนะคะปรากฏว่าหลังจากที่เราบอกผลเขาแล้ว ในซาวน่าว่าเขาอะไม่ติดเชื้อแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผลลบนั้นเป็นผลลบที่แท้จริงเพราะผลเลือดนี้มันเป็นผลของ30วันก่อนแต่ถ้าเกิดคุณติดเชื้อมาในระยะเฉียบพลันเนี่ยจะมีคนโทรศัพท์ไปบอกอีกทีหนึ่งซึ่งก็จะเป็นวิธีการที่เราบอกกับคนที่เข้ามาใช้บริการในคลินิกสุขภาพเคลื่อนที่นะคะในตอนนั้น ปรากฏว่าน้องสตั๊ด ติดเชื้อ HIV ทีมงานเนี่ยที่เป็นพยาบาลของ Search โทรศัพท์ไปหาเขา เขาทำใจไม่ได้และไม่คิดที่จะมาอะไรต่อเขาบอกว่าเขาทำใจไม่ได้เลยทีนี้ด้วยความว่าทีมงานนะรู้ว่าพี่เป็นผู้ประสานงานแล้วก็เป็นผู้จัดการคลินิกสุขภาพเคลื่อนที่ในตอนนั้น ก็ติดต่อกลับมาว่าเต้ช่วยหน่อยได้ไหมตามเด็กคนนี้ได้ไหมเพราะว่าคิดว่าน่าจะเคยเจอเพราะว่าถ้าลูกค้าทุกคนที่เข้ามารับบริการที่คลินิกสุขภาพเคลื่อนที่เนี่ยจะมีพี่ standby งานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่จะต้องเจอหน้าทุกคนนะคะแต่ทีนี้จะจำได้หรือจำไม่ได้เนี่ยพี่ก็บอกว่า คือมีลางสังหรณ์แต่ในใจก็คิดว่าคงไม่ใช่มั้ง คงใช่ปะวะอะไรเงี้ยแต่แบบ แล้วคือใช่จริงคือเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากน้องหล่อเทพพบุตรมาเกิดเลยคือใครเห็นเขาคือหล่อมากแบบดูดีมากแล้วอยู่เจอในซาวน่าคือเขาใช้บริการซาวน่าเนี่ยเขาต้องใส่ underwear อะไรเงี้ยหุ่นดีมาก perfect lean แบบ คือดีมากๆอ่ะ แต่พอหลังจากพี่โทรศัพท์ไปหาเขาเขาร้องไห้เขาเสียใจ เขาทำอะไรไม่ถูกเขาบอกว่าเขาอยากตายที่บอกว่าการตายไม่ใช่ทางออก น้องสตั๊ดฟังนะ ถ้าหนู มาหาพี่วันนี้ หนูมีโอกาสที่จะรอด อาจจะ 10% 20% แล้วแต่ whatever ไม่รู้แต่ถ้าเกิดหนู ไม่มาหาพี่ตอนนี้ เท่ากับศูนย์แน่นอนหนูไม่มีโอกาสที่จะหายจากการติดเชื้อ HIV แต่ถ้าเกิดว่าหนูมาหนูยังมีโอกาสนะพี่พูดกับเขาแบบนี้เพราะว่า พี่บอกแล้วเขาบอกว่ามันจะหายไปได้ไงในเมื่อโรคนี้ไม่เป็นแล้วไม่หายบอกว่าตอนนี้มันอยู่ในโครงการทดลองซึ่งเขาจะเจาะไขสันหลังหนูนู่นนี่นี่นั่นซึ่งมันเป็น process ของโครงการวิจัยในตอนนู้น พี่ไม่สามารถจะบอกได้ใน in detail แต่รับรองได้ว่า หนูจะได้มีโอกาสเข้าถึงยาต้าน ซึ่ง สตั๊ดตัดสินใจมาเจอพี่เต็ก เขาก็ หลังจากพอมาเจอเสร็จปั๊บพี่ก็ส่งเขาตรวจนู่นตรวจนี่ตาม process ของโครงการนะคะแต่เนี่ยของโครงการของผู้ติดเชื้อระยะเฉียบพลันที่เขามีกระบวนการไงส่วนเรื่อง treat เรื่องความรู้สึกอะไรเงี้ยก็มีทีมที่เป็นพยาบาลช่วยสตั๊ดเล่าว่าเขาเป็นคนที่ spend time อะค่ะใช้เวลาไปกับหลังเลิกเรียนเนี่ยไปกับสถานประกอบการซาวน่านะคะคือเพราะเนื่องจากซาวน่าเนี่ยเปิดถึงเช้าบางทีเขาเลิกงานเลิกเรียนเสร็จแล้วเขาก็ไม่อยากจะกลับบ้านเขาก็ไปนอนที่ซาวน่าก่อนนะเพื่อนๆนะการที่พี่เล่าเรื่องของซาวน่าไม่ได้หมายความว่าซาวน่าเป็นแหล่งแพร่เชื้อนะคะซาวน่าเป็นชุมชนผับบาร์เกย์ทุกที่นะคะเป็นแหล่งชุมชนของชาวเรานะคะไม่ได้หมายความว่าเป็นแหล่งแพร่กระจายเชื้อ HIV อย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าไปตีตาแบบนั้นนะคะการติดเชื้อ HIV เกิดจากหนึ่งเราอาจจะมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ป้องกันนะคะหรือว่าถุงยางอนามัยแตกฉีกขาดนั่นก็เป็นอีกเรื่องนึงอย่าไปเหมารวมอันนี้คือพยายามจะส่งเสริมให้ทุกคนเข้าใจในเรื่องนี้ก่อนชีวิตในซาวน่าเสร็จไปโรงเรียนตื่นเช้ามา พอเลิกเรียนเสร็จก็อาจจะกลับไปบ้านบ้างเปลี่ยนเสื้อนิดหน่อยไปเอาเสื้อผ้าแล้วก็ไปเที่ยวตามผับตามบาร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็กินเบียร์กินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะเป็นคนแบบนี้ตลอดนะและถามพี่เต้ก็ถามว่าเขาใช้สารเสพติดไหมบอกเขาก็มีบ้างแต่ว่าเขาไม่ขอบอกแต่ที่รู้แน่ๆเนี่ยคือ popper นะฮะเขาก็จะใช้ popper อะไรอย่างเงี้ยในการเสพสารเสพติดชนิดดมนะคะก่อนมีเพศสัมพันธ์พี่ก็ถามเขาว่าแล้วรสนิยมทางเพศเขาเป็นแบบไหนเขาบอกเขาได้ทั้งรุกทั้งรับอะไรอย่างเงี้ยก็มีเพศสัมพันธ์ก็แล้วทีนี้พี่ก็ถามเขาว่าแล้วเขามีแฟนหรือเปล่าเขาเล่าว่าตอนนั้นน่ะเขาก็มีแฟนแต่แฟนเขาอะ น่าจะติดเชื้อมาแล้วหรือเปล่าหรือเขาก็ไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยนะที่เขาคุยกับพี่ซึ่ง เราก็พยายามจะให้เขาอะดึงแฟนเขามาตรวจหาเชื้อ HIV แต่เขาอะ ไม่ ตัดสินใจว่าไม่ขอบอกแฟนเขาซึ่งอีนั้นก็เป็นสิทธิของเขาไปนะคะเดียวกันก็ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็คุยดีกันตลอดไปมาหาสู่กันนะคะสตั๊ดเป็นคนที่น่ารักมากกับพี่นะสตั๊ดไม่เคยโกหกสตั๊ดจะช่วยเหลือพี่เต้นัดเจอกันกินข้าวนะพาไปเลี้ยงข้าวคุยกันเรื่องเรียนสตั๊ดย้ายหลายยูมากอะไรเงี้ยแต่ครอบครัวมีสตังค์นะครับขับรถเก๋งดีเลยอะคนมันสวยอะคนมันหน้าตาดีมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะคะที่ว่าใครใครหลายหลายคนก็จะเข้ามาจีบเขาพอมีเพศสัมพันธ์ไปแล้วปั๊บก็เหมือนกับ one night stand แล้วก็จบกันไปอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นทำให้เขารู้สึกว่าเขาเบื่อหน่ายจากการจะมีคู่อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็บอกว่า แล้วเขาก็ถามว่าชีวิตของเขานับจากเนี้ยเขาต้องทำไงต่อที่บอกว่า ถ้าเกิดจะเข้าโครงการกินยาก็กินยาไป แต่ถ้าเกิดทุกครั้งที่จะมีเพศสัมพันธ์ก็ไม่ผิด แต่ต้องใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์แล้วก็ไม่รับเชื้อเพิ่มนะคะ เขาก็ทำตาม ซึ่งเขาก็มีแฟนของเขา แต่เขาก็ไม่เคยบอกเลยในตลอด1ปีนะคะไม่บอกแฟนเขา เขามีแฟนเป็นตัวเป็นตนในขณะเดียวกันเขาก็ไปเที่ยวด้วยนะ ไปนอนไปหลับนอนแล้วก็ไป เที่ยวตามสไตล์ของเกย์แหละ ซาวน่าไปกรุ๊ป orgy ก็ไปนะคะ แล้วก็ คือไปหลายอย่างเหมือนกันสตั๊ดนี่ค่อนข้างใช้ชีวิตที่แบบว่าผาดโผนมากนะ แล้วก็ พี่ก็บอกเขาว่า นับจากนี้ต้องระวังอย่าดื่มแอลกอฮอล์เพราะว่ามันอาจจะมีผลต่อการ เกี่ยวกับสุขภาพได้ ซึ่งเขาก็เชื่อก็ลด เขาก็ เปลี่ยนตัวเองจากการ ดื่มเหล้านะคะไม่ดื่มเหล้าเลิกบุหรี่ ก็ทำให้สุขภาพเขาดีขึ้น แล้วก็ บุคลิกภาพหลังจากที่เราคุยกันเป็นปีนะเขาก็เข้าโครงการที่จะรับยาต้านทันที เขารับยาต้านปั๊บเนี่ยพอล่าสุดที่รู้เนี่ยก่อนที่พี่เต้จะมาอยู่อเมริกา เชื้อเขาไม่มีอยู่ในตัวเลยนะ คือมีแต่ปริมาณที่น้อยมากจนไม่สามารถจะแพร่กระจายได้ นั่นคือสิ่งที่พี่ดีใจมากคือ และอย่างหนึ่งข้อดีของสตั๊ดคือสตั๊ดเป็นคนที่รับยาต้านและกินยาอย่างตรงเวลาตลอด ซึ่ง มันทำให้ดีกับตัวเขาเองนะคะ แล้วในขณะเดียวกันเขาก็บอกว่าเขาก็ถามพี่เต้ว่าเขาอะจะมีโอกาสที่จะหายจากการติดเชื้อ HIV ไหมพี่บอกพี่ไม่รู้ แต่ณจากวันนั้นจนวันนี้พี่ไม่ได้คุยกันมาเกือบ7 ปีแล้ว ก็ภูมิใจกับน้องสตั๊ดอย่างหนึ่งว่าหนึ่งคือเป็นคนที่ดูแลสุขภาพตัวเอง เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างหนึ่งนะคะ แต่ในขณะและหลังจากที่เขารู้ว่าเขามีเชื้อเนี่ยเขาก็ใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ด้วย นั่นก็เป็นข้อดีนะคะเพราะฉะนั้นพี่อยากจะบอกทุกคนว่าเอดส์ไม่ได้เลือกว่าคุณจะหล่อคุณจะรวย หรือคุณจะมีการศึกษาแค่ไหน นะคะ คุณมีโอกาสที่จะรับเชื้อได้หมด ถ้าคุณมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ป้องกัน หรืออาจจะเกิดถุงยางอนามัยปริหรือฉีกขาดก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่อยากจะแบ่งปันให้ทุกคนได้รู้และก็เกิดความตระหนักในการป้องกันตัวเองจากเชื้อ HIV โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับคลิปหน้า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ